เหี้ยน่าเกลียดอ่ะมึงไหน
อ่ะอ่ะ
นี่หานี่เนื้อยังมีอยู่เลยเนี่ย
แล้วยังไงต่อ อ่าอ่า
มีใช่ไหมไหนกิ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 น
เขากินตาปลาลองดิ
อืม
อืม
เอาไหมใครกินตาปลาบ้าง
ขออะไรนะ
กูกินได้นะ
ต้อง ตรงไหนเอาตรงนี้เอาตรงนี้อันนี้นี่
อ้าปาก
เอากูกินได้จริงๆ
ทิ้งไป
เอา
โอ๊ย
อดกินละ อดละ
จะโลกไม่ทำงาน
ตามันดิ้นได้ไง
กินปลาแล้วฉลาดนะ
เออจริง
นี่กินได้นะตาม
เอาแล้วมึงกินตาแล้วยายอยู่ใครวะ
เอา
ไอ้ยต่อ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 
ตลกนะเนี่ยมึงสองคนเนี่ย
ต่อต่อตลกนะ ต่อต่อต่อ
เอาเงียบๆฟังเพื่อนพูด
ตรงท้ายทอยมันจะมีเนื้อ
แล้วสมองมัน
หมอพอแล้วเนาะ
เกลียด
สมองมันข้างในไม่กิน
เออในสมองสมอง
ปลาไม่มีสมองปลามันโง่
มี
มีดิ
ไหนไหนไหนตรงไหน
มันจะเป็นก้อนเล็กๆสี
อืม
ในสมองปลา
ดำ
ใช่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 
สมองอยู่นี่
ไหนไหนอ่ะ
ไหนไหนไหน
ดูอันนี้มันอันนั้นละ
เออเออ
อะไรคือนี่นี่นั้นวะ
ทำไมคนอีสานรู้เรื่องปลาเยอะอย่างวะทั้งที่ไม่อยู่ทะเล
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม เห็นไหมกูรู้มึงเห็นกูยังไม่เห็นเลย
เฮ้ย
ๆไม่ใช่มันอยู่ในกระดูก
อยู่ในกระดูกอย่ามามั่ว
อยู่ในกระดูกสมองมัน
นี่คือ
รำคาญจังเลยปลาให้กิน
เหมือนอะไร
อะไรครับอันนี้
ทำไมตรงนี้มันแข็งกันนะ
อะไรน่ะ
ตามัน
ตาม
มึงยังเอาส้มจิ้มอยู่เหรอ
อมไปแล้ว อมกับกูเลย
เอองี้ถ้าเอาไปใส่บีบีกันจะยิงได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มาดูเว้ย
มึงว่าแตกคาปืนไหนอ่ะ
ปืนมันอัดแรงกว่า
ร่องรอยกูยังไม่หายเลยนะเนี่ยนี่ใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ย สมองมันมีนี่
แผลเป็นเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าถ้ามึงอยู่หอคนเดียวว่ามึงกินหมดแล้ว
สมองมีอยู่ในนี้เดี๋ยวขูดนี้ออกก่อน
มึงอายเพื่อน
ไหนอะไหนอะ
นี่ขนาดอาย
กูไม่อายนะเว้ย
มันต้องอะไรนะ
เนี่ยสมองมี
กินดิกินดิกินดิ
เราต้องขูดออก
เราต้องคูดออก
กินสมองเลย
พูดออก
ขูดออก
What does it mean คูด What
คูด
คูด Could is could
เคยแบบ
Could K O
โอ
N
ไม่ใช่อะ
เอดี
KOL
K O L D Could แปลว่าขูดครับ
มันไปตรงตัว
ทำไมตรงตัววะ
ไม่ไปตรงตัว
คาราโอเกะชัดๆ
คูดนี่คือลักษณะที่
อ่ะลองสาธิตให้ดูวิธีอะไรนะ
วิธีขูด
อ่า
ขูดขูดขูดถ้าเกิดเอาส้อมขูดก็ต้องเอาสันขูด
อ่าสาร
เอาสันขูดสันขูดอย่างนี้แต่มันจะไม่ออกก็ต้องใช้ช้อน
เออ
กูทำเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ ว่าทำไมวะ
ทำไมวะสนใจเป็นสาระเลย
อะไร
อยากได้
เฮ้ย เรามาทำเป็นรายการดีกว่า
อยากได้ <coughs> มีน้ำไหม
ใครเป็นพิธีกรใครเป็นพิธีกร
อืม
วัว
เออ
โบ๊ทดิโบ๊ทแต่งตัวทางการ
คุณพ่อครับ
เดี๋ยวจะบอกเอาออกอีออกเห็นหน้าเต็มเลย
Action action